ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User57 กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลงตัวของ ROM
Ancient.
บน Redmi Note 8 ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลย สำหรับวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เหมือนกับ ROM ทั่วไปเลยนะฮะให้เราไปดาวน์โหลดตัวของ ROM มาจากเว็บไซต์ก่อนนะฮะเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็ให้เลือกเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะตัวนี้นะครับผม ขอย้ำก่อนนะตัว ROM ตัวนี้เนี่ยสำหรับ Redmi Note 8 เท่านั้นนะฮะเมื่อมันเข้ามาหน้าตาเป็นประมาณนี้มันจะไม่ได้เริ่มดาวน์โหลดให้เราใช่ปะให้เรากดมุมขวาบนตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกไปในส่วนของเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับผมเห็นกันใช่ไหมกดเข้าไป ตัวนี้ก็รอมัน cooldown ในการ ดาวน์โหลดนับถอยหลังอะก็รอมันไปนะฮะมันจะดาวน์โหลดตรงด้านล่างตรงนี้นะครับผมตรงแปลภาษานี่กดกากบาทไปได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตัวของ TWRP แล้วนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะเฮ้ยพี่ TWRP พี่ทำไมหน้าตามันแปลกๆนะฮะพอดีว่าเป็น TWRP ตัวใหม่นะครับผมที่ผมเพิ่งไปลงมานะฮะเพราะ TWRP ตัวนี้เนี่ยมันไม่บั๊กในส่วนของ Storage หรือหน่วยความจำนะครับผมแล้วก็แฟลชรอมไม่บั๊กด้วยนะฮะซึ่งใครอยากทราบวิธีการลงก็มุมขวาบนได้เลยนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่วิธีการลงรอมของเรากันดีกว่านะครับผมก็วิบตามปกติได้เลยนะครับผมเข้ามาเมนูอาจจะแปลกๆหน่อยนะให้เข้ามาที่ Advanced ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนติ๊กตามผมเลยนะผมก็จะมี Cache System Windows แล้วก็ Data นะครับผมตัวนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการล้างเครื่องเลยนะครับผมแบบนี้ โอเคนะครับผมตัวนี้จะไม่ Error นะครับผมแล้วก็กด Back กลับมาจากนั้นเนี่ยให้กดปุ่ม Home 1ครั้งนะครับผมเพื่อกลับมาหน้าแรกเข้าไปที่เมนู Install ตรงนี้เลยนะฮะจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนหาแฟ้มนะครับผม SD card นะครับผมก็คือหน่วยความจำเครื่องของเราจะอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับผมนี่นะ SD card เห็นกันไหมทุกคนกดเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่ตัวของแฟ้มดาวน์โหลดนะครับผมก็แฟ้มดาวน์โหลดที่เราได้ดาวน์โหลดรอมมาเมื่อกี้นี้นี่แหละ แฟ้มผมมันจะดูแปลกๆหน่อยนะเมื่อกี้ผมเผลอไปล้างเครื่องนะครับผมเลยต้องก๊อปไฟล์มาใหม่นะฮะโอเคก็จะเจอกับไฟล์รอมแบบนี้นะผมก็กดติดตั้งไปตามปกติได้เลยนะฮะโอเคก็แฟลชเลยนะครับผมปกติ ตัวนี้แค่รอตัวรอมมันแฟลชเสร็จก็พอแล้วนะฮะ โอเครอเครื่องมันเปิดนะครับผมก็เข้าสู่หน้า boot logo แล้วนะฮะไม่น่าจะมีปัญหานะฮะสำหรับรอมตัวนี้ ถ้ามันเข้าหน้า boot animation ได้นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่โอเคนะครับผมเข้าแล้วนะเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดเลยว่ามันไม่เข้านะครับผมก็รอมันจะกว่ามันจะเปิดติดนะครับผมอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมแต่ไม่น่าจะนานมากนะฮะสำหรับรอม Pure Android โอเคนะผมตัว ROM ก็ได้เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมประมาณ 2-3 นาทีได้นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับด้วยอะแต่ประมาณนี้แหละนะฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงได้ด้วยดีนะครับผมก็มันเปิดติดนะฮะยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่องผมมากนะผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคนแล้วเจอกัน